เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าเพลง Don't Look Back in Anger ของ Oasis กลายเป็นเสียงเพลงที่ปลอบประโลมผู้คนทั้งโลกได้ยังไง ย้อนกลับไปในปี 1995 ในตอนนั้นโน กาลาเกอร์แต่งเพลงนี้ขึ้นมา และเดิมทีเขาตั้งใจให้เลียม กาลาเกอร์เป็นคนร้อง แต่ในหลายเรื่องเล่าบอกว่าเลียมคิดว่าเพลงนี้ไม่เหมาะกับตัวเอง จึงตัดสินใจว่าจะไม่ร้องเพลงนี้ ทำให้เพลงนี้กลายเป็นซิงเกิลแรกของวง Oasis ที่โนขึ้นมาร้องนำเอง แรงบันดาลใจของเพลงนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจครับ เช่น ท่อนเปิดเปียโนของเพลง ก็ได้รับอิทธิพลมาจากเพลง Imagine ของจอห์นเลนนอนที่เป็นไอดอลและเป็นเหมือนดั่งพระเจ้าของพี่น้องสองคนนี้ และประโยคที่ว่าฉันจะเริ่มปฏิวัติจากบนเตียงของฉัน ก็มาจากเทปคาสเซ็ตบันทึกเสียงส่วนตัวของจอห์นเลนนอนที่โนได้ฟังมาจากสารคดีหรือรายการทีวีของจอห์นเลนนอน ซึ่งเป็นบันทึกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเลนนอนได้พูดและร้องเพลงเล่นๆ ระหว่างอยู่ที่บ้านในช่วงก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ส่วนแซลลี่ โนบอกว่าไม่มีใครรู้จักชื่อนี้เลย เขาแค่คิดว่ามันฟังดูเข้ากันกับเพลง และเคยพูดติดตลกเอาไว้ว่าใครๆก็สามารถชื่อแซลลี่ได้ โนยังเล่าว่าตอนที่เขาเขียนเนื้อเพลงขึ้นมา เลียมได้ถามขึ้นมาว่าเมื่อกี้นายพูดว่า so Sally can wait หรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ร้อง แต่โนดันชอบประโยคนี้เอามากๆ เลยเอาท่อนนี้มาแต่งเป็นเพลงต่อจนจบ และเขายังยอมรับอีกว่าในตอนที่เขาแต่งเพลงนี้เขากำลังเมาสุดขีด จนถึงวันนี้เขาก็ยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของเนื้อเพลงซะด้วยซ้ำ เพลงนี้กลายเป็นสุดยอดเพลงปลอบประโลมใจในปี 2017 พอหลังจากเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เมืองแมนเชสเตอร์ ขณะผู้คนมารวมตัวกันเพื่อไว้อาลัย จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งร้องเพลง Don't Look Back in Anger นี้ขึ้นมา จากนั้นเสียงอื่นๆก็เริ่มร้องตาม
Step outside, the summertime's in bloom. Stand out beside the fireplace. Take that look from off your face. You ain't ever gonna burn my heart out. So Sally can wait. She knows it's too late as we're walking on by.
คลิปนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลก ทำให้เพลงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และการไม่ยอมแพ้ต่อความเกลียดชัง ต่อมาในปีเดียวกัน ก่อนเริ่มเกมฟุตบอลคู่ฝรั่งเศสและอังกฤษ เหล่าทหารองครักษ์ของประธานาธิบดีฝรั่งเศส ก็ได้บรรเลงเพลงนี้เพื่อรำลึกถึงเหยื่อของการก่อการร้ายที่เมืองแมนเชสเตอร์ จากเพลงที่เกิดขึ้นด้วยความมั่วซั่วอลเวง แต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นเสียงเพลงที่ปลอบใจผู้คนทั้งโลก เพลงนี้ยังคงถูกเปิดในการไว้อาลัยทั่วโลก เปิดที่สนามฟุตบอล และแฟนบอลประเทศอังกฤษจะคุ้นเคยกับเพลงนี้เป็นอย่างดี และยังเป็นหนึ่งในบทเพลงที่แฟน Oasis ร้องตามได้ทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ครับ